ชีวิตนักร้องกลัวแต่จะไม่มีเสียงร้องนะคะในแต่ละค่ำคืน แต่ว่าหนูต้องขอบคุณทุกคนที่คอย support หนูมาตลอดเส้นทาง ในระยะเวลาเกือบ 16 ปีนะคะที่อยู่ในเส้นทางหมอลำแล้วก็ อยู่ยาวจนมาถึงวันนี้นะคะขันบ่มีพี่น้องกับคงสียากับคงสีบ่มีมือหนีขึ้นกันขอบคุณพี่ๆขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณ เพื่อนๆนะคะของคณะหมอลำที่ร่วม support ด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณ แม่ๆที่คอยให้กำลังใจนะคะ ที่สำคัญขอบคุณพี่บอยด้วยสิริชัยนะคะที่ ดีใจค่ะดีใจ ว่าช่วยวางแผนให้อะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นด้วยวันนี้ หนูไปที่ไหนหนูไม่เคยอายใครแล้วค่ะเพราะว่า เราก็มาในนามของ คนขอนแก่นของลูกหมอลำคนหนึ่ง แล้วก็ ตัวอย่างที่ดีก็ขอให้น้องๆเอาไปเป็นตัวอย่างนะคะแต่ว่าอะไรที่ไม่ดีก็ ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะ จริงๆมันก็ผิดพลาดเป็นธรรมดาเพราะมนุษย์เนาะมันไม่ได้มีอะไร perfect 100% ค่ะชีวิตคนเรามันมี เยอะแยะมากมายแต่ว่าวันนี้หนูดีใจที่หนูได้มายืนอยู่จุดนี้มันเกินฝันหนูมากๆหวังว่าในค่ำคืนนี้พวกเราอรดีแบนด์นะคะทีมงานของแอนจะเป็นความสุขของทุกๆคนของตะวันแดงมหาชนขอนแก่นค่ะ ยังมีโชว์ที่สวยมากๆพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นในค่ำคืนนี้จ้า